โอเคครับสวัสดีครับครูป๋อมอีกแล้วกลับมาในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยครับมันเกี่ยวกับเรื่อง Buoyancy นะครับ Buoyancy ก็คือการปรับจมลอยนะครับให้ตะกั่วกับเสื้อน้ำหนักตัวเรามัน balance กันแล้วเราว่ายน้ำนะครับ มันมีอยู่ 2 ท่าที่เราจะเรียนตัวนี้ก็คือท่า fin pivot นะนี่หัวนะนี่ปลายฟินนะครับนี่นะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ สัญญาณมือทำแบบนี้นะครับ แล้วท่าต่อไปก็คือ Hovering นี่ผมทำแบบนี้ Hovering นะครับ แล้วก็อาจจะมือทำตรง สายตาหน่อยขนาดนี้ ให้อยู่ในระดับสายตาไม่ให้แบบว่าขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยให้อยู่นิ่งๆให้ได้นะครับ คุณค่าของมันมีอะไรบ้างสำหรับ fin pivot นะครับ fin pivot คุณค่าของมันเวลาเราดำน้ำนะครับ ถ้าเรา มีตะกั่วเยอะไปมันก็จะจมมันก็จะ ขูดกระดินแบบติดกระดินชนปะการังแตกใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเบาไปนะครับมันไม่ยอมจม เราก็ต้องใช้แรงเยอะนะครับ มันก็ไม่ balance กันในน้ำเราว่ายน้ำก็จะไม่สนุกสนาน มันก็จะไม่เป็นอิสระในตัวนะครับ มันก็จมบ้างลอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถึงมาฝึกตรงนี้นะครับ ในฝึกกับภาคทะเลแล้วตอนนี้สอนนะครับ โอเคครับสำหรับ Hovering นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ เวลาเราดำน้ำจำได้ไหมครับว่าเราจะต้องทำไง ทำ safety stop 5 เมตร 3 นาที นี่ 5 เมตร 3 นาที ถ้าเรามีเชือกนะครับ เราก็สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ 3 นาที แต่ถ้าเราไม่มีเชือกนี่เราต้องมาฝึกตรงนี้ safety stop เรารู้แล้วใช่ไหมว่าทำเพื่ออะไร ไล่ไนโตรเจนบางส่วนออกจากร่างกายให้มันเบาบางลงบ้างนะครับ เราหายใจในท้องในปอดแน่นไปหมดเลยไนโตรเจนเต็มตัวหมดเลย เราอยู่ที่ 5 เมตร 3 นาที มันก็จะช่วยระบายออกไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอบกันใต้น้ำที่เราฝึกกันมาแล้วในสระว่ายน้ำนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นท่า fin pivot สัญญาณมือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำท่านอนราบกับพื้นนอนคว่ำนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นแบบท่าแบบไม่ต้องใช้ oral นะครับ ไม่ต้องใช้ปากเป่า อันนี้ใช้แบบปกตินะครับ เวลาเราดำน้ำเราก็จะเติม inflator แบบธรรมดานะครับ อันนี้แบบธรรมดา คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่มันจะใช้ปากเป่านะแต่กรณีที่ inflator มันเสีย นี่เราหายใจเข้าหายใจออกแล้วมันไม่ลอยไม่เอาครับ เราก็เติมลมเข้าไปครับ เติมลมเข้าไป เพื่อต้องการให้เช็ค ว่า ไอ้ลมที่เติมมันพอดีไหม โดยการหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกก็หายใจออกให้มากกว่าปกตินะครับ หายใจมากแล้วมันก็จะจม หายใจเข้า เข้ามากกว่าปกติครับ มันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราหายใจแบบปกติเหมือนเราที่อยู่บนโลกเนี่ยบนอากาศบนบกเนี่ยหายใจเข้าออกมันก็จะอยู่นิ่งนะครับ มันก็จะอยู่นิ่งเลย ทีนี้เราจะเอาอากาศออกจากปอดให้เยอะๆมันก็จะจม นะครับ ดูอีกทีครับเอาออกให้ออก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 ให้เยอะออกให้เยอะมันก็จะจมนะครับลงมาอีกออกออกอีกนะครับแล้วก็หายใจตามปกติมันก็จะอยู่นิ่งนะครับ ช้าๆนะครับเนี่ยเวลาหายใจเข้าอีกมันก็จะอยู่ในระดับที่ พอดี แต่ถ้าเราสูดเข้าไปเพิ่มมากกว่า1เท่า2เท่ามันก็จะลอยขึ้นแล้วก็ เอาออกก็จะจมนะครับเข้าก็จะขึ้นนะครับ โอเคเนี่ยครับแต่เกิดต้องการอยู่นิ่งๆเราก็หายใจตามปกติแค่นั้นเองครับหายใจตามปกติเนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งๆแหละแต่ถ้าต้องการที่จะจมเราก็เอาอากาศออกจากปอดให้หมดหมดหมดไปเลยมันก็จะจมถ้าจะขึ้นก็ เอาอากาศ เข้าไปในปอดเยอะๆมากๆกว่าปกติแค่นั้นมันก็ขึ้นแล้วโอเคครับต่อไปถ้าเป็นท่า fin pivot นะครับโดยใช้ปากเป่านะครับในกรณีที่ inflator มันเสียเราไม่สามารถที่จะเติมลมด้วย อัตโนมัติเราก็ต้องใช้ปากเป่าอันดับแรกนะครับดูด regulator อากาศแล้วก็เอาปากเป่าฟืดขึ้นไปนะครับ ดูถ้ายังไม่ลอยอีกก็เป่าอีกนะครับปื๊ดดูดเข้าไปแล้วก็เป่าปื๊ดขึ้นไปให้ตัวลอยนะครับถ้าเห็นรู้สึกว่าพอดีแล้วนะครับเราก็ปรับให้มันสมดุลนะครับ balance หายใจเข้านะครับก็ลอยหายใจออกก็จมลงถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า เรา เติ <coughs> มลมด้วยปากเรียบร้อยแล้วครับแต่จริงในสถานการณ์จริงอะครับถ้ามันลม inflator มันเสียเนี่ยมันจะเป่าลมตลอดเวลาเลยทำให้เสื้อเราพองตลอดเวลาเราอาจจะต้องถอดแจ็คไอ้ตรง inflator ออกซะแล้วเราใช้ปากเป่าตลอดไม่งั้นมันก็ต้องรำคาญก็ต้อง มันจะฉีดลมเข้าในเสื้อเราตลอดเวลานะครับโอเคครับเราก็ฝึกสอบแค่นี้ถือว่าผ่านนะครับ ครับต่อไปเป็น skill hovering นะครับคือการแขวนลอยอยู่ในน้ำเหมือนโดรนครับทำตัวเหมือนโดรนนะครับ ครูก็จะให้สัญญาณมือนะครับว่าให้พร้อมที่ทำแล้วก็สัญญาณมือทำ hovering นะครับอันนี้ครูก็ต้องเป็น skill พิเศษที่จะต้องครูต้องใกล้ชิดนิดนึงครับครูก็ต้องแบบดูแลนะครับต้องนิ้วเกี่ยวไว้กลัวเขานั่นแล้วมืออีกข้างนึงครูต้องเตรียมปลด inflator ถ้าเกิดนักเรียนกด inflator แช่ปุ๊บมันจะพุ่งไปข้างบนเราก็เตรียมตัวที่จะป้องกันไม่ให้นักเรียนกดให้เยอะนะครับเรารีบดึงออกมานะครับเสร็จแล้วเราให้อยู่ในระดับมือ นะครับเวลาให้เขาหายใจเข้าหายใจออกแล้วมันไม่ลอยก็ให้เติมลมทีละนิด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 ให้เขาลอยแล้วก็พอได้ปกติก็ให้หายใจเข้าออกตามปกตินะครับถ้าเข้าออกปกติครูจะเอามือไว้ที่ตรงระดับสายตาให้เขารักษาระดับอยู่ในระดับสายตาหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยตอนนี้หายใจปกตินะครับ ครูจะให้ประมาณสัก10วินาทีนะครับอาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นักเรียนเขาจะสนุกครับครูจะสอนสนุกเนี่ย ก็ให้เขาอยู่นิ่งๆครับก็สามารถที่จะลอยอยู่ได้นี่หายใจตามปกตินะครับถ้าเขาหายใจมากกว่าปกติปุ๊บเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นตามที่เขาอยากจะได้กำหนด โอเคครับขอบคุณครับแล้วเจอกันอีกในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ในตอนต่อไปครูป๋อมจะสาธิตการยิง DSMB การทำ Chair Air ซีซ่าและการกู้ภัยขั้นพื้นฐานครับ